เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบหัวโจกนิดนึงเพราะว่าเป็นพี่โตสุดตอนนั้นน่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบเดินแบบมากอะ
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรอะไม่เอาอุ้มจะเป็นพี่ออมลัคนาด้วยไม่เอาพิงจะเป็นอย่างเงี้ยก็ตีกันเหมือนแบบเป็นพี่สาวคุยกันอะ
พี่ จะ
ใช่
ไม่มีพวกแล้วตอกอะไรเงี้ย
อย่ามาบอกว่าพี่คริสแค่โทรอย่าฉันเคยทำค่ะแล้วก็คือกูโดนด่าค่ะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เขาขึ้นแล้ว
ใจเย็นๆนะคะ
ทำนะคะ
ใบไม้เหรอ
ไม่ใช่ผม
อ๋อผมเอ้ยพลอยคิมิโนโตะอะ
เอ้ย พี่โนโตะมากพี่โนโตะมาก
อิงว่างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
เฮ้ย
ฮอตฮิตมากในแบบรวยรุ่นโอ้โห
บ้า
จริงๆ
จริงเหรอพี่พลอย
แล้วแบบเพลงดังทุกเพลงทำยังไงทำงี้
เราต้องร้องให้มันดังๆค่ะเดี๋ยวมันจะดังล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
แต่เองเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วอ่ะมันเศร้าเหลือเกินอ่ะร้องไห้แล้วนะหยุดร้องได้ไหมกูร้องแล้วอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้สึกว่าเวลาร้องเพลงช้าๆเพลงเศร้าอ่ะจะแบบถ่ายทอดได้เก่งกว่าเพลงสนุกเวลาเราร้องเพลงช้าเนี่ยเราเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วแบบเสียงเรามันได้แล้วมันก็แบบแค่ใส่อารมณ์เข้าไป
เนี่ยแค่ฟังเสียงพูดถ้าไม่ได้เห็นหน้าก็คือร้องไห้อยู่หรือเปล่าคะเสียงสั่น
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
ทำไมถึงแต่งเพลงเศร้าแล้วก็แบบว่าร้องเพลงเศร้าตลอดเลยประสบการณ์แบบว่ามันหนาแน่นหรือว่ามันแบบว่าถ่ายทอดมาฟังเรื่องเพื่อนมาหรือว่าเป็นตัวเองหรือมันยังไง
ค่ะประสบการณ์ไม่ได้หนาแน่นค่ะ <laughs> จริงๆไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความเศร้าอะไรขนาดนั้นชอบฟังเพื่อนๆเล่าเรื่องประสบการณ์ความรักขโมยมาแต่งเพลงซะหน่อย <laughs> แต่ว่าปีที่แล้วอิงปล่อยแต่เพลงสนุกหมดเลยสายตาเราก็ไม่ได้กับเก่งแต่เรื่องคนอื่นคนก็จะแบบเมื่อไหร่จะกลับมาร้องเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเราร้องเพลงเศร้าคนก็แบบเมื่อไหร่จะมีเพลงสดใสอย่างเงี้ย
เอาใจยากเหลือเกินคนพวกนี้
เอาใจยากมากอย่างที่ทุกคนเห็นว่าอุ้ยแบบอิงแบบเรียบร้อยมากซอฟต์มากจริงๆเป็นคนยังไง
อิงไม่ใช่คนเรียบร้อยอะแต่ว่าเหมือนเป็นคนที่ลุคภายนอกอาจจะเป็นแบบนั้นมากกว่าด้วยเพลงด้วยต่างๆที่ออกไปหรือการแต่งตัวที่เราไม่แต่งตัวแบบโชว์แบบกลายเป็นว่าเราดูเป็นผู้หญิงแบบค่อนข้างเรียบๆแต่ว่าจริงๆแล้วอิงเป็นคนที่ค่อนข้างลุยนะแล้วก็จริงจังกับงานถ้าทำงานหรือเป็นเพื่อนหรือให้ใจอะไรเราก็ให้สุดเลย
อันนี้ก็คือสเปคของผู้ชายทั่วประเทศในเมืองไทยค่ะ
จริงเหรอ
เป็นสเปคนี้เลยแต่งตัวปิดมิดชิดหน่อยเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าเป็นคนแบบว่า
ไม่ใช่น
outgoing แล้วก็เป็นคนแบบ friendly กับทุกคนได้
ี่คือผู้ชายรักคือเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือดูเป็นแบบแม่ของลูกอ่ะ
จริงเหรอ
นี่คือเป็นแบบผู้ชายแบบอยากจบกับผู้หญิงอย่างเงี้ย
ตัดภาพไปที่พวกเรา
พลอยห่อแอลิสคริสหออย่างเงี้ย
บ้าไม่ใช่หรอก
มองพื้นเลยที่บ้านจริงๆแล้วอิงเป็นลูกคนเดียวหรือเป็นพี่น้องหรือยังไง
ค่ะ อิงเป็นลูกคนโต
ลูกคนโตนู่นเลยจ้ะ
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องที่บ้านของอิงนะเพราะว่าทุกคนจะแบบว่าฉันรักอิงมากอยากเป็นแฟนอิงอยากจริงอยากเป็นแฟนอิงอยากฟังเพลงอิงลืมไปว่า
ใช่ ในเสียงของอิงอยากเป็น ที่บ้าน
ที่บ้านยังไงเป็นพี่คนโตมีน้องกี่คน
เพราะเราเป็นพี่
มีน้องสาวหนึ่งคนเป็นคนกลางแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งเป็นน้องคนเล็ก
แล้วทุกคนเป็นนักดนตรีเป็นแบบชอบร้องเพลงไหม
ไม่
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
<laughs> ไม่โดนจับไปเรียนร้องเพลงด้วยกันก็จะมีลูกพี่น้องอีกคนก็พี่กิ๊กตอนนั้นอาร์ตยังเด็กอยู่น้องชายยังแบบ
เออเออ
แอะไม่รู้เรื่องเนี่ยอิง7 ขวบจับไปเรียนร้องเพลงด้วยกันร้องไปร้องมาผ่านงานแรกไปก็คือเห็นแววเลยว่าแบบไม่มีใครรอดเหลืออิงคนเดียวที่รอดอย่างพี่สาวขึ้นไปคือยืนเคาะไมค์บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออไม่ชอบเออ
<laughs> ส่วนน้องสาวไปเรียนรำไปแล้วก็จะแบบหน้าตาแบบ
เด้อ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 เออเออเออ
ไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างงี้สุดท้ายเหลือเราคนเดียวที่พอจะขึ้นเวทีแล้ว แล้วรู้สึกแบบอุ้ยฉันเป็นตัวเองจังเลยอะไรเงี้ย
เออฉันชอบอะไรเงี้ยเออ
ใช่พ่อแม่ก็เลยแบบสนับสนุนต่ออะไรคนอื่นก็คือไปในเวของตัวเอง
อยากแล้วคนอื่นทำอะไรบ้างคะตอนนี้
อ่า
พี่สาวอิงก็คือพี่กิ๊กก็คือตอนนี้มาช่วยดูแลอิงในการแบบทำงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วดูแลเหมือนเป็นน้องด้วยเป็นศิลปินด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบดีน้องสาวตอนนี้เรียนต่ออยู่ที่อังกฤษน้องชายคนเล็กตอนนี้เรียนอยู่สถาปัตย์จุฬา
อ่าอ่า อ่า เออดี
การเป็นพี่อ่ะในบ้านของอิงอ่ะมันมีอะไรยากง่ายบ้าง
ง่ายตรงที่ว่าเกิดมาเป็นลูกคนแรกพ่อแม่ก็คือ support คนแรกเรียนรู้การสอนจากเราด้วยแหละเหมือนพ่อแม่ก็แบบเพิ่งเคยเป็นพ่อแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าเป็นเหมือนตัวทดลองเหมือนกันแหละอ่ะเออ
ใช่ด้วยแล้วมันตลกมากคืออิงจะเป็นพี่คนโตที่เวลามีเรื่องอะไรต่างๆอ่ะจะต้องรับเป็นคนแรกสมมติว่าเรียนจบปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้เงินแล้วก็จะบอกในโต๊ะอาหารที่มีน้องสาวน้องชายอยู่ด้วย
เออ
ทุกคนรับรู้พร้อมกันแต่อิงเธอทำก่อน
อิงไปนั่งกินปิ้งย่างในห้างอิงนั่งร้องไห้อ่ะพี่พลอย <laughs> ทำไมไม่บอกก่อน
บอกต่อหน้าน้องก็คือล้มไม่ได้นะเราก็คือต้องทำให้ได้
ตอนนั้นเรื่องออกเพลงเหงาๆแล้วน้องๆก็รับรู้เลยว่าฉันต้องเก็บเงินสินะจบปี 4แล้วพ่อคงจะไม่ให้แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นด่านแรกที่จะทำให้น้องๆได้แบบอ๋อเขาต้องเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แรงมากอ่ะพลอยจะไม่ get ไงเพราะว่าเป็นน้องไง
ใช่พี่คริส get ทุกอย่าง
นี่เขาจะ get
เหมือนแบบเป็นพี่สาวคุยกันอ่ะ
พี่ จะ
ใช่
ไม่มีพวกแล้ว
เป็นเราก่อนไม่ว่าจะเรื่องหาเงินเรื่องการตั้งตัวเรื่องการดูแลโชคดีที่น้องสาวคริสอะทำงานก่อนคริสอีกเขาอาจจะเล็กไปที่จะเรียนรู้ที่จะเก็บแต่เขาเห็นเราว่าไม่มีการขอตังค์จากป๊าป๊ามามีอีกแล้วนะเรียนจบอะนางก็เลยเริ่มเก็บตั้งแต่นางยังไม่จบมันมีเวลาเตรียมตัวพวกเนี้ย
ใช่มีเวลาเต็มตัว
พูดตรงๆตอนเด็กๆอ่ะตอนที่อิงเกิดมาอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่อิงอ่ะเพิ่งจะเริ่มก่อตัวทำธุรกิจเองเราอ่ะส่วนมากจะอยู่กับคุณย่าเห็นทุกอย่างที่พ่อแม่เราค่อยๆมีพอน้องๆเริ่มโตมาก็คือเริ่มค่อยๆมาสู่แบบชีวิตที่แบบสุขสบายขึ้นอะไรเงี้ยมีรถมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจะรู้ว่าพ่อแม่เราเนี่ยแบบไม่ได้มีแบบมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า อ่าอ่า
เราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นอ่ะเข้ามามีความ
อดทน
อดทนใช่ด้วยแล้วก็จะมีความแบบว่ามองการทำงานเขาแล้วแบบอย่างเราอย่างเงี้ยพอน้องโตขึ้นมาเราก็เหมือนแบบว่าช่วยสอนน้องหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบมีเป็นความเป็นพี่สาวคนโตมาก
เอออ่า
ดุไหมเออ
ดุ
ดูสามารถดุได้
จริงๆไม่ได้ดุทุกเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบบอกน้องดิคุยกับน้องจริงๆน้องอิงทั้งสองคนอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ดื้อหรือแบบมีอะไรที่เราต้องดุบ้านนี้เป็นคนแบบเซนซิทีฟมากอาจจะพูดโดยที่เราไม่คิดว่าอีกคนจะรู้สึกยังไงเลยเมื่อก่อนจะแบบงอนกันแล้วไม่พูดกันก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้เราก็เลยบอกน้องว่าเออต่อไปเนี้ยเราว่าแบบมีอะไรเราก็คุยกันเลยดีกว่าอะไรเงี้
เช่น
อ่า
ยมีอะไรที่แบบพี่อิงพูดแล้วแบบไปกระทบใจน้องคือเข้าใจเรื่องความเป็นพี่คนโตแล้วแบบบางทีเราอาจจะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วแต่น้องเงี้ยค่อยๆเจริญตามมาอะไรเงี้ยน้องอาจจะแบบจัดการหรือทำอะไรได้ไม่ดีในจุดที่น้องรู้สึกแต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดบางทีเราอาจจะพูดหรืออะไรที่แบบเขาไม่รู้ว่าเออเนี่ยแบบเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นอิงก็เป็นคนที่แบบมีอะไรต้องเดินไปคุยเลยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้ความรู้สึกนี้มันอยู่กับเรานาน
อ่า อ่า เออเออ
สุดไหม
และอายุห่างกันกี่ปี
ห่างกัน2 ปี แล้วก็2 ปีแบบทีละ2ทีละ2อย่างเงี้ย
ไม่เยอะมาก
ไม่นานไม่เยอะไม่เยอะ
หนึ่งกับสามยังไม่เท่าเราเลย
ของเรา5ไง
แม่พี่คริสแท้งคนกลางผู้ชายไปคนหนึ่ง
ว้ายเกือบไม่ได้ออกแล้วถ้ามาคนกลางกูว่าไม่มีกูอ่ะแล้วทีนี้มันมีวีรกรรมไหมล่ะ
เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบหัวโจกนิดนึงเพราะว่าเป็นพี่โตสุดตอนนั้นน่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบเดินแบบมากอะไม่รู้เป็นอะไรอะ
เออ แป๊บนึงนะคะ
ใบไม้เหรอ
ไม่ใช่ผม
อ๋อผมเอ้ยฮอยคิมิโนโตะอะ
เอ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
พี่โตมากพี่โตมาก
อิงชอบเดินแบบมากยืนเฉยๆก็คือจะยืนโพสท่าสมมติถ้านั่งเฉยๆเนี่ยก็จะนั่งแบบ
ตอนเด็ก
โพสท่าแล้ว
อะไรอย่างนี้แล้วหนึ่งเป็นเด็กที่มีมาตลอดเวลาคุณครูชอบจับไปเดินแบบแล้วเราก็รู้สึกแบบอิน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 จำได้ว่ามีพี่เลี้ยงแม่กับพ่อออกไปนอกบ้านก็มีพี่ลูกพี่ลูกน้องมีน้องสาวน้องชายอะไรเงี้ยโกยรองเท้าส้นสูงแม่ออกมาจากตู้รองเท้าอ่ะโกยออกมาหมดเลยอ่ะคือใส่ก็ไม่ได้ใส่แล้วมันก็คือแบบเฮเด
ๆเออ เออ
เลย
มาข้างหน้าแล้วก็ตอกแตะตอกแตะอ่ะตรงหน้าลานจอดรถที่บ้านนะคะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นตัวทีเลยอ่ะมันคือแบบแคทวอล์กในความฝัน
แคทวอล์กของเรา แคทวอล์กของเรา
ใช่หนูก็เดินเลยจับน้องเดินเอาลิปสติกมาทาเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเปิดตู้แม่ทาทุกอย่างพอแม่กลับมาได้เห็นแบบเห็นไฟรถแล้วโกยทุกอย่างกลับไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปล้างล้างล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยตลกดีแล้วแม่ก็จับได้อยู่ดี
พี่มีกันแค่2 คนอย่างอิงมี3
ค่ะ
คนนะมันดีกว่าตรงไหน
ตอนที่อยู่สองคนก็ตีกันบ่อยเหมือนกันนะกับน้องสาวเพราะตอนนั้นเด็กมากแล้วด้วยความที่แบบนี่เป็นคนหัวโจกชอบเล่นบทบาทสมมุติชอบเล่นเป็นนักร้องหญิงที่ชอบตอนนั้นชอบพี่อ้อนลัคนามากอยากจะเป็นพี่อ้อนลัคนาแต่น้องสาวก็บอกว่าไม่เอาอุ้มจะเป็นพี่อ้อนลัคนาด้วยไม่เอาพิงจะเป็นอย่างเงี้ยก็ตีกันมีคลิปวิดีโอที่พ่อถ่ายไว้
มันแตก เฮ้ย
คือพ่อไม่ห้ามพ่อถ่ายวิดีโอเก็บไว้น้องสาวพี่โตอู้อ่ะแล้วน้องพูดไม่ชัด สุดท้ายก็คือต้องมาแบบเต้นด้วยกันพ่อแบบไม่ได้ต้องมาเต้นด้วยกันแบบเป็นได้ทั้งคู่แต่น้องสาวเหมือนมีเราเป็นแบบ
เออ
role model ประมาณนึงสมมติอิงเป็นนางนพมาศที่โรงเรียนก็ใส่ชุดไทยไปโรงเรียนอะไรเงี้ยน้องสาวก็คือร้องไห้จะใส่แบบพี่อิงแม่ไปซื้อมาให้ไม่คนละสีก็ไม่เอาจะใส่แบบพี่อิงคือแบบจะเอาสีเดียวกันแต่ใส่อยู่บ้าน
เออเออ อ่ะ เออ
อยากเป็นพี่อิงนั่นแหละ
อยากเป็นพี่อิง
ใช่คือเขาแบบเขารักเราอะเห็นเราเป็นแบบพี่สาวเห็นเราทำอะไรตาม
พอมีน้องชายมาอีกคนก็คือทำตามบ่ได้แล้วนะ
ทำตามพี่ทุกอย่างเหมือนกันด้วยความที่น้องสาวทำตามเราเนี่ยน้องชายก็คือทำตามเราสองคนแม่บอกว่าเนี่ยมีวันหนึ่งนะอาร์ตเดินมาบอกแม่ว่าแม่ครับฝันดีนะคะอย่างเงี้ย เหมือนตอนนี้อาร์ตงงมากตลกดีแล้วก็มาเล่าให้ฟังตอนโตอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโอ๊ยตอนเด็กๆอะอาร์ตเล่นบาร์บี้กับพี่มาหนูทุกคนแหละอะไรอย่างเงี้ยมัดผมอะไรก็แบบโดนพี่จับมัดหมด
ก็ต้องทำ
มีอะไรที่น้องๆสองคนนี้เนี่ยทำให้เราประทับใจ
เออมีไหมมีไหม
มีนะทุกคนในบ้านนั้นต่อมน้ำตาแตกง่ายมากพยายามแบบเลี่ยงการแบบว่าทำอะไรซึ้งๆให้กันมีอยู่ปีหนึ่งที่แบบอิงเพิ่งทำงานได้2 ปีเองมั้งแล้วแบบอิงเกิดวันที่23 กุมภาพันธ์ใช่ไหมแบบวันที่22ตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยน้องก็คือแบบสอดการ์ดมาใต้ประตูปุ๊บอย่างเงี้ยเคาะเคาะเคาะแล้วก็วิ่งเข้าประตูห้องไปเลยอะไรเงี้ยเป็นการ์ดที่น้องก็เขียนแบบดีใจที่พี่อิงแบบเป็นพี่สาวที่เป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราอ่านแล้วก็รู้สึกแบบจะร้องไห้อะแต่คือแบบเขาก็แบบเลี่ยงการมาบอกตรงๆอะไรเงี้ย
แต่ส่งการ์ดเข้ามาก็น่ารักนะ
รอประตู
น่ารักแล้วนะ
แค่จังหวะที่คิดว่าฉันจะส่งเข้าไปอ่ะเออมันน่ารักแล้ว เออโอ้ยพี่คริส happy birthday เนาะ
ฉันเคยทำซื้อของขวัญให้มันนั่นนี่นู่นพลอยกินข้าววันเกิดหนูโอ้ยไว้วันอื่นก็ได้
ขี้เกียจ เออไม่อย่างนั้นหลอกอะไรเงี้ย
อย่ามาบอกว่าพี่คริสแค่โทรอย่าฉันเคยทำค่ะแล้วก็คือกูโดนด่าค่ะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เขาขึ้นแล้ว
ใจเย็นๆนะคะ มันจะมีแบบว่าของขวัญวันเกิดอะไรพวกเนี้ยหลังๆก็จะเป็นการโอนเงิน <laughs> พอน้องบอกว่าพี่อิงไม่ต้องซื้ออะไรหรอกโอนเงินก็ได้ถ้าพี่คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดน้องที่ไปเรียนต่างประเทศเงี้ยค่ะเหมือนน้องอะทำอาหารไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจแบบเขียนสูตรอาหารแบบใส่โน้ตในไลน์ให้อะทุกอันเลยที่เราทำเป็นอะไรเงี้ยก็เขียนให้เขาอะไรเงี้ย
เออน่ารัก เออ
เขาร้องไห้เลยเขาบอกเขาดีใจมากที่แบบพี่อิงเขียนให้เลยแล้วพอเขาทำเขาก็ถ่าย
รู้ป่ะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเว้ยมันคือการ survive ในต่างแดนมากๆจริงๆสุดๆดูจากลุคเนี้ยเป็นคนน่ารักอบอุ่นเป็นคนแบบชิลมากแต่อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ชิลเลยคือการคบเพื่อนเพื่อนแบบอีเฟยงง
ในประเทศอังกฤษใช่ปะ เออ ไม่ก็เขา
อิงเป็นคนที่ชอบคบเพื่อนผู้ชายด้วยเพราะว่านิสัยแบบเวลาเราคุยกันมันคุย
อ่าอ่า
มันโฟลว์มันง่าย
ตรงๆอ่ะใช่อิงเรียนจุฬาอะไรอิงเป็นจุฬาคทากรอะไรเงี้ยเราเฟยอ่ะก็คือเหมือนมาเป็นรุ่นน้อง
เออเออ อ่า อ่า
ในจุฬาคทากรทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบไม่เรียกอิงว่าพี่แล้วโอเคไม่เป็นไรเราก็รู้สึกเหมือนว่าคนนี้มันเป็นเพื่อนเราแล้วเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้วด้วยมั้งเราก็อีกอย่างคืออิงอ่ะเป็นคนตรงๆเฟยเป็นคนที่พูดอะไรแล้วแบบพูดได้เลยไม่ต้องเหมือนกันทุกอย่างก็ได้เป็นเพื่อนอ่ะไม่ต้องเหมือนกัน
อย่าไปเหมือนเลย เอออย่าไปเหมือนเลย
ไม่เหมือนแต่เราก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเพื่อนที่เตือนกันได้ตลอดบางทีอิงจะกลัวเฟยด้วยบางครั้ง
มันดุเนาะพี่ยังกลัวเลย
เวลาเฟยอ่ะมีปัญหาหรือแบบว่าโมโหอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นคนที่ต้องเดินเข้าไปคุยเพราะว่าคนอื่นก็จะแบบอิงเข้าไปคุยเหอะ
เขาพูดคำหยาบใส่หญิงบ้าง
โอ้ยตลอดจริงๆก็พูดกับเพื่อนนะ
อ่า
อ๋อก็ปกติ
เป็นคน ใช่เป็นคนปกติก็พูด
เป็นคนปกติ
ใช่เป็นคนปกติแต่ทุกคนจะชอบแบบว่าภูมิอิงอย่าพูดคำหยาบหรือแบบภูมิอิงพูดคำหยาบหรือเปล่าอะไรแต่จริงๆเราอิงอ่ะเป็นคนปกติถ้าอยู่กับเพื่อนเหมือนเราอยู่กับกาลเทศะต่างๆมากกว่าอะไรเวลากับเฟยอย่างเงี้ยก็พูดปกติแต่ไปพูดแกฉันอะไรกับเฟยก็คงไม่ได้
เออเออ เออ ไม่ได้หน้ามันไม่ให้
เอาอย่างนี้เรื่องสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานเพลงที่
โด่งดังอยู่แล้ว
โด่งดังอยู่แล้ว
แต่ MV อันใหม่ดีนะชอบน้ำตาไหลติ้งติ้งติ้ง
เฮ้ย ก็ต้องบิวก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย MV นั้นนะพี่บอยก็คือถ่ายให้ใช่ไหมพี่บอยมาเป็นผู้กำกับคุยกับพี่บอยว่าอิงจะมีอัลบั้มเต็มแล้วแล้วเพลงนี้มันคือหนึ่งในอัลบั้มอยากให้แบบมี MV หนึ่งที่เราไปถึงจุดที่
emotional หน่อย
แบบเราสามารถแบบเล่นหรือร้องไห้หรืออะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยแบบอยู่ใน
อ่า
part การทำงานเราอะไรเงี้ยพี่บอยก็บอกว่าได้เดี๋ยวจัดให้อะไรเงี้ย
อ่า
เพลงชื่ออะไร
กลับก่อนนะบางทีที่เราไปอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของเราเรามักจะอึดอัดแล้วเราจะแบบรู้สึกแบบไม่อยากอยู่ตรงนั้นนานอะ
เออ
ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรกับตรงนี้อีกแล้วก็เลยอยากจะขอกลับก่อนนะ
เออ
ขอท่อนฮุกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ตื่นเต้น
ฉันต้องขอกลับก่อนนะ ตรงนี้คงไม่จำเป็นต้องมีฉันคืนนี้มันคงต้องจบแล้วให้เธออยู่กับเขาดีกว่า ฉันไม่อยากจะเสียเวลามันไม่ใช่ที่ของฉัน
ขนลุกไอ้มีคือแบบจริงว่ะไม่ใช่ที่ของฉันจริงๆอ่ะ
หนูอึดอัดมากทั้ง MV เหมือนไม่มีใครคุยกับหนูเลยทั้ง
ใช่เข้าใจ เออเป็นแบบอารมณ์ไปชอบเขาแต่เขาชอบคนอื่นแต่เราอ่ะไปขออยู่ก่อนได้มีอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็เป็นแบบกอดนะแต่ตาไปอย่างอื่นเงี้ย
MV ผู้ชายไม่สนใจเลยอะไร
อย่างนั้นเราก็ต้องกลับก่อนจริงๆแหละ
ขอลาค่ะ
ร้องไห้เก่งอย่างนี้จะเล่นไหม
นี่เขาเล่นหนังอยู่แล้วเคยเล่นหนังนี่
เคยเล่นเรื่องนึงเคยเล่นเรื่อง Snap ใช่
เออใช่เคยเล่นแล้ว
แต่ว่าคิดว่าจะมีให้เห็นนะ
รอดูอยู่ค่ะเพราะว่าอิงก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เล่นได้ดีมากๆ
รอ ขอบคุณค่ะอยากไปดู One for the Road มากเลยค่ะ
เอ้ ยเอาอีกเอาอีก
เพราะพี่พลอยผมแดงมาก
<laughs> เป็นแบบจะก พูดอีกพูดอีก
อ๋อวันนี้ก็ขอบคุณอิงมากนะคะ อิงมีอะไรอยากจะฝากไหม
ค่ะก็ขอบคุณพี่คิดพี่พลอยที่ชวนอิงมาคุยที่บอกว่า NFC พี่ทั้งคู่ไงตอนพี่พลอยขึ้นคอนเสิร์ตโดโจก็ไปดูอะไรเงี้ยใช่แบบอิงแบบ
เฮ้ยจริงเหรอ
กลับก่อนได้เลย
<laughs> ฝากรายการนี้ด้วยค่ะใครที่ดูอยู่ก็แชร์ไปเยอะๆนะคะฝากเพลงกลับก่อนนะด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะอิงที่วันนี้มา
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ร่วมรายการกับพวกเรานะ
ะ
ะ
คะแล้วมาพูดคุยถึงเรื่อง Family ของตัวเอง
ได้
ซึ่งพลอยไม่ค่อยได้ยินเรื่อง Family ของอิงด้วยแหละ
ไม่เคยพูดที่ไหนเลยก็อบอุ่นมากน่ารักมากน่ารักส่วนวันนี้พวกเรา3คนต้องกลับก่อนนะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ได้ยินเรื่องพ่อเยอะแล้วแต่ไม่ค่อยพูดถึงคุณ
ค่ะ แม่
แม
แม่
ใช่ไหมคะจริงๆแม่เป็นคนสร้างสีสันในบ้านประมาณหนึ่งเลยอิงว่าเขาเป็นคนตลกอ่ะชอบพูดอะไรแบบผิดผิดจังหวะผิดคำผิดเราก็จะอะไรนะอย่างเงี้ยแบบเวลาสมมติว่าไปร้านอาหารเงี้ยเขาจะพูดแบบเดี๋ยวขอพุดเดิ้ลที่นึงอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคือพุดดิ้งก็จะแบบแม่ไม่ใช่อันนั้นเป็นหมาทุกคนก็จะแบบขำๆกับแม่
่
แต่ไม่ใช่มุกใช่ไหม
เลยอะ ไม่ใช่มุกคือเขาพูดผิดจริง
เขาพูดผิดจริงๆ
ไปร้านกาแฟเอากาแฟใส่มาสคาร่าอย่างเงี้ยมันคือใส่คาราเมลอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาแบบจะพูดแบบอะไรที่เหมือนแบบเขาพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดผิดจริง
คือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แอปไม่ได้อะไรจริง
ใช่เขาจะโดนล้อเช่นแบบชื่อวัคซีนอย่างเงี้ยแม่มันเรียกว่าอะไรนะอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จะแบบไม่พูดไม่เอาไม่พูดเหมือนแบบเขาจะแบบ
เขารู้แล้วว่า
รู้แล้วว่าลูกจะแกล้งอะไรเงี้ย
น่ารักว่ะชอบ
ใช่